ทริปเที่ยวนครนายก อี พี สอง มาแล้วนะครับผม หลังจากออกจากน้ำตกสาริกามาผมกับนางก็ได้วางแผนมาอีกหม่องหนึ่งนะครับผมเป็นคาเฟ่นางบอกว่าหม่องนี้สวยงามแฮงผมก็มาที่นี่นะครับผมภูตะลึงคาเฟ่นะครับก็มาเป็นครั้งแรกเลยนะครับจับ จี พี เอส จากน้ำตกสาริกามา สิบสี่ นาทีครับผมบ่ไกลนะครับอ้อมเขาลูกเดียวกันนั่นล่ะแต่อยู่คนละฝั่งซื่อๆมาฮอดก็
ก็งับทันทีจะทำยังไง
เห็นแล้วก็อยากถูกปูงับเด้น้อว่าโอ้ยเนาะถูกงับจักบาทคือสิดีวะ <laughs> มาถึงคาเฟ่ภูตะลึงหม้องนี้ผมก็ถูกใจแรงเลยครับมาฮอดนี่โอ้โหเห็นบรรยากาศนี่ร่มรื่นเย็นแรงครับทุกคนสถานที่มันได้บรรยากาศมันดีบ่ผิดหวังเลยที่มา มาถึงก็จัดเลยครับผมมาคาเฟ่ใดก็อย่าลืมนะครับผมน้ำชานะครับชาเขียวชาเย็นชาเขียวนี่นางสิมักกินชาเย็นนี่ผมสิมักกินนะครับได้น้ำได้หยังมาแล้วก็วิถีอินฟลูเอนเซอร์เนาะ <laughs> เห็นหม่องสวยๆบ่ได้ก็จัดอีกแล้วล่ะครับผมหนึ่งผลงานเพลงเบิ่งเบื้องหลังแล้วมาเบิ่งเบื้องหน้าครับว่าสิหวานฉ่ำส่ำใด
อ้ายเอ้ยใส่บอกว่าฮักตั้งแต่น้องใส่บอกว่ามีแค่เฮาสองสุดท้ายไปดึงผู้ใดเข้ามาในห่วงหัวใจของสองเฮาลืมสัญญาลืมคำเว้าบ่คือเก่าจะเปลี่ยนไปมีคนใหม่
เป็นไดเป็นไดหวานฉ่ำบ่บาดนี้ <laughs> นั่งเล่นนั่งผ่อนคลายกับนางจักคราวนั่นล่ะครับผมก็สิพากันออกไปหาถ่ายรูปแดดเริ่มบดแล้วได้เวลาเป็นนางแบบแล้วล่ะครับผมผมก็ได้ย่างขึ้นมาชั้นสองเลยล่ะครับผมเบิ่งวิวข้างบนก็สิประมาณนี้ล่ะครับขึ้นมานี่สวยแฮงครับทุกคนมาเห็นกับตาตัวเองครับในกล้องอาจจะบ่สวยปานใดแต่มาเห็นอีหลีแบบว่าเห็นสวยแล้วก็ผ่อนคลายมากเลยล่ะครับผมนี่ล่ะครับมุมนี่ล่ะครับที่ผมจะพากันถ่ายกับนางมันมีหลายมุมเด้ที่จะถ่ายบ่แม่นมีแค่มุมนี้มุมเดียวนะครับมุมนี้เป็นมุมที่สวยที่สุดแหละครับที่ผมนั่งเบิ่งแล้วก็นั่งดูคนมาถ่ายน่ะนะครับก็ได้ขึ้นมาถ่ายรูปหลายรูปแฮงครับผมแบบว่าเป็นนางแบบแล้วก็นายแบบให้กันเลยล่ะครับ <laughs> ไปเที่ยวไสคาเฟ่ใดก็ได้เป็นตากล้องมือกล้องให้กันนี่แหละครับผมแอคหล่อๆถ่ายสวยๆมีความสุขดีล่ะครับผมไปไสมาไสบ่ได้รูปหล่อๆสวยๆนี่บ่ได้เด้ถ่ายรูปถ่ายหยังแล้วโอ้โหวิวมันได้บรรยากาศมันดีก็ผ่อนคลายแหน่ซั้นล่ะครับผม <laughs>
ถ้าหนูมีแบงค์พันจะคิดถึงหนูใช่ไหม
จริงใจแล้วไม่เห็นค่าขอสักท่าจะแยกย้ายมาทำเป็นไม่มองหน้าเมื่อวานแก้ผ้าอยู่ตรงหน้าพี่จริงใจแล้วไม่เห็นค่าขอ
แม่สเต็ปแดนผมนี่ก็บ่เป็นสองรองไผเด้คันได้ออกสเต็ปนี่ <laughs> ได้รูปได้วิดีโอสวยงามเพียงพอใจแล้วก็สิพากันไปต่อไปต่อไสไปต่อเที่ยวหม้องใดก็รอชมครับผม อี พี สาม อี พี สอง เอาไว้เพียงแค่นี้แหละครับพี่ๆก็ลองเดากันเบิ่งนะครับว่าผมกับนาง อี พี สามสิพาพี่ๆไปไสไปหม้องใดมีหยังเซอร์ไพรส์พี่ๆก็รอติดตามเบิ่งนะครับผมนี่คือตัวอย่าง อี พี สาม